ทบทวนของเมื่อวาน วันนี้เราขึ้นใหม่ ก่อนขึ้นใหม่เรามาดูตรงนี้ค่ะ อ่ะมาดูที่ที่นี่เลย ครูมีประโยคให้หนึ่งประโยคนะคะ If water boils ถ้าน้ำเดือด จะต่อว่าอะไร It อะไร เอาโครงสร้างไหนนึกก่อน will verb หนึ่งอ่ะ will verb หนึ่งค่ะ If water boils it อะไรคะ will ครูใส่อย่างนี้ได้ไหมคะ ได้ it will อะไรคะ verb หนึ่งเปลี่ยน เปลี่ยน หรือกลาย change C H A N G E If water boils it will change change อะไรคะ เป็นไอน้ำใช่ไหมคะ into steam S T E A M If water boils it will change into steam เห็นไหมคะ นี่คือโครงสร้างที่ใช้อะไร if ตามด้วย will ถูกไหมฮะ เออ will verb หนึ่งก็คือ future นะคะ ตามด้วยนี่ก่อน นี่คืออะไร present นะคะ water water boils เติม s ด้วย เพราะว่า water นี่ใน present simple นี่ ถ้าประธานเอกพจน์ บุรุษที่สามกริยาจะเติม s หรือ es นะคะ water นับไม่ได้นะคะ จัดเป็นเอกพจน์นะคะ ต่อไปค่ะ ครูจะใช้โครงสร้างที่ที่ไม่ใช่ will verb หนึ่งค่ะ ใช้อะไรคะ present บวก present เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไง if water boils เราได้ if บวก present แล้ว ต่อไปจะบวก present ค่ะ it อะไรคะ เออ เราก็เอากริยาลงมา ถูกไหมคะ it change ถูกหรือยัง ยังทำไงคะ it ต้องเติม s ตรงนี้ค่ะ เป็น if water boils it changes into steam อ้าว นี่คือแบบที่หนึ่ง if clause แบบที่หนึ่งนะคะ if บวก present บวก future อันนี้ if บวก present บวก present โอเค ต่อไป if he comes อ่า ถ้าเขามาฉันจะไป เอออันนี้เป็นสูตรครูเอนโดฟินอีกแหมอ่ะครูให้สูตร if he comes I will go if he comes I will go เห็นไหมคะ ถ้าเขามาฉันจะไป if he comes I will go นี่คือโครงสร้างของ if clause แบบที่หนึ่งเห็นไหมคะ if he comes I will go เสร็จแล้วพอเราเห็นข้อสอบเราเอาอันนี้แทนค่าลงไปในสูตร เอาสูตรนี้ไปแทนค่า งง งง นะ ไม่เป็นไรค่ะ งงไปก่อน อ่ะต่อไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปครูให้โจทย์มา if you are hungry ถ้าคุณหิว คุณก็ทำไมสิ คะ กิน เขียนว่าไงคะ eat it eat it กินมัน ยังไม่มีอะไรกินนะต้องทำไมก่อนคะ ต้องไปซื้อมา เขียนว่าไงคะ ถ้าคุณหิวก็กินสิ ทำไมคะ have have อะไรดีคะ have something have something อะไรคะ to to อะไร ครูขอต่อได้ไหมคะ <laughs> มันมันมั่วเดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า เอาใหม่นะคะ ขออนุญาตเอาใหม่ อ่า เอาใหม่ เอาประโยคนี้ก่อน จะได้ไม่งง If you are hungry อ้าวต่อว่าอะไร ถ้าคุณหิว กินสิ If you are hungry have something have something to eat ถ้าคุณหิวก็ไปหาอะไรทานสิ If you are hungry if ตามด้วย present simple ตามด้วย have นี่แปลว่ากินหรือรับประทานนะคะ เป็น imperative if you are hungry have something to eat or buy something to eat ไปซื้อมากินสิ อะไรเงี้ยนะคะ ได้ไหมคะ นี่คือตัวอย่างของ if clause แบบที่หนึ่งอ่า เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยหรือยัง ไม่รู้ อ่าเร็วเลยค่ะ เร็วเลย อันนี้มีในแบบฝึกหัดเมื่อวานจดไลค์มีแบบฝึกหัดเมื่อวานพลิกไปดูซิ เมื่อวานจดไม่ทันนะคะ หลับอยู่ ขอบใจ อ่ะ ต่อไป อันที่หนึ่งมองไม่ค่อยเคลียร์เลย หน้าตายังไม่ค่อย ไม่ค่อยสมประดี <laughs> หน้าตาไม่ค่อยสมประดี เออเอาอีกสักตัวอย่างดีไหม ดี อ่ะ อะไรนะ อ๋อ ประโยคเมื่อกี้ if you are hungry have something to eat ครูก็เอาสลับกัน ครูจะใช้ have something to eat ขึ้นต้น ได้ไหม ได้ ก็เขียนอย่างนี้นะคะ have something To eat ถ้าเรา if ไว้ตรงกลางเราไม่ต้องมีคอมมานะคะ Have something to eat if you are hungry ก็คือสลับเอา imperative มาไว้ข้างหน้า ก็กินสิ ถ้าถ้าหิว ใช่ไหมคะ ถ้าคุณหิวก็กินสิ เห็นไหมคะ ก็จะอย่างนี้นะคะอ่ะเสร็จหรือยัง ไหนลองต่อประโยคนี้สิ เสร็จหรือยังคะอ่ะเร่งมือนะคะ ต่อประโยคนี้สิ If you If I finish my homework early tonight แปลว่า If I finish my homework early tonight ถ้าเย็นนี้ทำการบ้านเสร็จเร็ว ให้ต่อค่ะ ฉันจะทำไม ฉันก็จะดูทีวีอ่านักเรียนจะจะเขียนยังไงคะ I will I will watch ใช่ไหมคะ I will watch T V ได้ไหมคะ อันนี้ใช้โครงสร้าง if บวก present บวก will verb หนึ่ง future ถูกไหมคะอ่ะอะไรได้อีกคะเร็ว จะดูทีวี ถ้าทำการบ้านเสร็จเร็วจะทำไม จะ play game I will คือเราจะสะท้อนให้เห็นว่าใครคิดยังไงก็จะตอบมาอย่างนั้นนะคะ เออ I will play game ก็คือ will verb หนึ่ง future อ่ะต่อไปค่ะ อะไรได้อีกคะ จะ play จะท่องไปในอินเทอร์เน็ตได้ไหมคะ I will surf the net อ่ะท่องไปในอินเทอร์เน็ตอ่ะเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรอีกคะทำการบ้านเสร็จเร็วฉันจะทำไม จะ I will sleep นอนอย่างไร early นอนแต่หัวค่ำไม่ใช่นอนแต่เช้าตรู่นะคะ early I go to school early ฉันไปโรงเรียนแต่เช้าตรู่เราไม่ไปโรงเรียนแต่หัวค่ำนะคะ early นี่มันมันนะคะนักเรียนดูนะคะ I will sleep early อ่ะไปนอนแต่หัวค่ำอะไรอีกคะ อ่านหนังสือ I will read English book อ่าอ่านภาษาอังกฤษค่ะ ไม่มีใครช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานเลย อ๋อทำก่อนการบ้านเก่งมากนะคะ น่ารักที่สุด I will do the housework housework คืองานบ้าน การบ้านคือ homework อ่าเห็นไหมคะ นี่คือ I will บวก verb หนึ่งคือเหตุก็คือว่าสมมุติว่าถ้าการบ้านเสร็จเร็ว เราก็คาดคะเนว่าเรามันจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะดูทีวี ฉันจะเล่นเกม ฉันจะท่องอินเทอร์เน็ต ฉันจะนอนแต่หัวค่ำฉันจะอ่านหนังสือภาษาอังกฤษ ฉันจะทำงานบ้าน เยอะไหม นี่คือแบบที่หนึ่งพอได้ไหมคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดู if clause แบบที่สองของวันนี้เลย ไปดูที่สไลด์ค่ะ possible condition.